สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนเกี่ยวกับทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุน เรามาสรุปข่าวแล้วก็ราคาทองคำในวันนี้นะครับ ทองคำปิดตลาดที่ 1,277.20 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ลดลง 14.10 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ซิลเวอร์ปิดตลาดที่ 14.915 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ลดลง 0.06 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ น้ำมันดิบปิดตลาดที่ 64.05 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ลดลง 0.65 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดตลาดที่ 26,452.66 จุด เพิ่มขึ้น 67.89 จุด สรุปข่าวทองคำวันวานนะครับ วันวานราคาทองคำปิดตลาดลดลงนะครับ หลังจากที่สกุลเงินดอลลาร์นั้นกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอบรับกับ ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สดใสนะครับ โดยดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับนะหลังจากที่สหรัฐนั้นเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจนะครับ ในส่วนของดัชนีความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้านนะครับ ในเดือนเมษายนนั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ โดยสมาคมผู้สร้างบ้านแห่งชาตินะครับของสหรัฐนะฮะเปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้าน ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1 จุดนะครับ แตะระดับที่ 63 ในเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือนเลยทีเดียวนะครับ สอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์ได้คาดการไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ดัชนีความเชื่อมั่นนะฮะยังคงอยู่สูงกว่าระดับ 50 จุดนะครับ ซึ่งบ่งชี้ว่า ยังมีมุมมองที่ยังเป็นบวกอยู่นะครับ แสดงให้เห็นถึง ความ แข็งแกร่งนะครับในภาค อสังหาริมทรัพย์นะฮะ ส่วนทางฝั่งยุโรปนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะทางศูนย์วิจัยเศรษฐกิจยุโรปนะครับ ได้เปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของ เยอรมนีนะครับ ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อเป็นเดือนที่ 6 นะฮะ โดยเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 3.1 จุดนะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ นะดีกว่าที่นักวิเคราะห์ได้คาดการไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าตัวเลขทางฝั่ง เยอรมนีจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าค่าเงินยูโรนั้นก็ยังคงอ่อนค่าลงนะครับ เนื่องจาก ความวิตกกังวลในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจของยูโรโซนนะครับ โดย รายงาน นะครับ จากสื่อ รายงานว่ากรรมการ ของธนาคารกลางยุโรปบางท่านนะครับมองว่า มาตรการป้องกันเศรษฐกิจที่ทางธนาคารกลาง ยุโรปนั้นได้นำออกมาใช้ ยังไม่แข็งแกร่งเพียงพอนะครับแสดงให้เห็นว่า ความเห็นดังกล่าวนั้นส่งผลให้นักลงทุนนั้นวิตกกังวล เกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของทางฝั่งยูโรโซนนะครับ นะอันนี้ก็เป็นมุมมองทางเศรษฐกิจของทางฝั่งยูโรโซนนะครับ นะอย่างไรก็ตามนะครับนักลงทุนเนี่ยยังต้องจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะประกาศในรอบสัปดาห์นี้ซึ่งได้แก่ ตัวเลขดุลการค้านะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ตัวเลข ดัชนีสินค้าคงคลัง ภาคค้าส่งนะครับที่จะประกาศในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ นะซึ่งจากตัวเลขคาดการณ์นั้นคาดการณ์ว่าจะ ลดลงนะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำด้วยนะครับซึ่งรวม ไปถึงตัวเลขดุลการค้านะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะ ติดลบเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้นะครับ เรามาดูทางด้านกราฟเทคนิคนะครับ กราฟเทคนิคนั้นนะฮะราคาทองคำนั้นได้หลุด แนวรับสำคัญที่บริเวณ 1,280 เหรียญลงมานะครับก็ทำให้ มุมมอง ทองคำระยะสั้นและก็ระยะกลางนั้นเริ่มมีมุมมองเป็นลบแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ย เมื่อราคาหลุดบริเวณ 1,280 เหรียญลงไปแล้วนะครับ ทิศทางจะมองเป็นในทิศทางขาลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการดีดตัวขึ้นก็อาจจะทำได้ไม่มากนักนะครับระหว่างวัน ก็อาจจะมี rebound ขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย นักลงทุนยังสามารถที่จะไป รอเปิดขายที่บริเวณแนวต้าน 1,282 เหรียญนะครับซึ่งเป็นแนวต้านของวันนี้นะครับนักลงทุนยังสามารถที่จะ เก็งกำไรในทิศทางขาลงที่บริเวณดังกล่าวได้นะครับ ส่วนนักลงทุนที่จะเข้าซื้อเก็งกำไรนะครับเราแนะนำว่าจะมีแนวรับสำคัญที่บริเวณ 1,266 เหรียญนะครับซึ่ง นักลงทุนยังสามารถที่จะเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นที่บริเวณแนวรับดังกล่าวนะครับ นะส่วน นักลงทุนท่านใดนะครับสนใจที่จะ เปิดทำการซื้อขายกับทางบริษัท GCAP ก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะ จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับความคืบหน้าในส่วนของทองคำแล้วก็ ปัจจัย พื้นฐานนะครับเราก็จะมานำเสนอในช่วงเวลาประมาณ 8:50 ถึง 9:15 น.นะครับซึ่งจะเป็นช่วงที่รายงานปัจจัยเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคนะครับขอบคุณสำหรับนักลงทุนที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะฮะสำหรับวันนี้ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ